โอเค อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะมีอะไรในเกมนี้ เป็นการต่อสู้กัน อะไรวะน่ะ เออ เออฮะ แบกถังขยะมาตอนไหนอะ นี่ไงโดนระเบิดดิ มันยังไม่ตาย อ่ะ โว้ โบแบกถังขยะ มันยังไม่ช่วยคนอื่น มันโคตรขยะเลย ยิว ปาดได้แล้วล่ะ ปาดได้ก็ ยังไม่ตายไง ตายยัง ยังไม่ตาย เดี๋ยวเชื่อจริง อันนี้ ไงดี มันหายไปไหน
O mano te convocou, o mano é sem amor. O mano te convocou, o mano é sem amor. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor.
เนี่ย
Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor.
นั่นนั่นนั่น ไม่ มันใช้ Death Counter มันใช้ Death Counter แล้ว เพื่อนเราตายแล้ว เออปาด เย้ามึงใครเนี่ย ตัวสีฟ้าใครเนี่ย อืม ตัวอะไรวะเนี่ย รายงานเลย